Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถเข้าใหม่ประจำวันของเอกออโต้คาร์กันนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถ NISSAN NAVARA NP 300 Cab 2.5 E ABS Airbag เกียร์ธรรมดาปี 2018 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับกระบะพันแกร่ง NISSAN NAVARA สีขาวสวยๆกันเลยค่ะ กระจังหน้าโลโก้โครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสองสวยๆล้อเดิมๆจากศูนย์ยางใหม่ๆทั้ง 4 เส้น สามารถใช้งานได้ยาวๆ ไฟเลี้ยวติดข้างตัวรถ กระจกมองข้างกรอบโครเมียม มือดึงจับโครเมียม ด้านท้ายเป็นกระบะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆ สะอาดๆ สามารถบรรจุของสัมภาระได้เยอะ พร้อมลุยทุกการเดินทาง ไฟท้ายสว่างสว่างสวยๆ แต่งค้ำซีเท่ๆให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น Open Cab เปิดได้ทั้ง 4 ด้าน ภายในเรียบหรู เบาะผ้าสีเบจใหม่ๆ สะอาดๆ ทรงสปอร์ต โอบรับสรีระได้เป็นอย่างดี พวงมาลัย power เครื่องเล่น DVD CD MP3 เกียร์ manual 6 สปีด ABS Airbag รองรับระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี สภาพใหม่ๆเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่ A Auto Car สาขาพัฒนานิคมลพบุรี A Auto Car สาขาเมืองลพบุรี และ A Auto Car สาขาเมืองสระบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของ A Auto Car รถมือสองกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ